วันนี้เรามีภารกิจรับซื้อรถราคาดีๆให้คุณถึงที่บ้านครับ
Preview. Preview.
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ผมบิ๊กครับผมบิ๊ก BIGAPPLE CAR ครับผม วันนี้เรามีภารกิจเหมือนเดิมครับ อย่างที่เคยทำคลิปที่มา วันนี้เรามีอีกหนึ่งบริการอย่างที่เราบอกครับผม รับซื้อรถราคาดีๆให้คุณถึงที่บ้านครับ เดี๋ยววันนี้เรามาชมกันว่าเราจะไปซื้อรถอะไรกันครับ ตามมาครับ อ่า วันนี้เจ้าสุดหล่อครับผมที่เราจะมารับตัวกันนะครับ ถ้าหากสภาพได้ราคาได้ เราจะรับเขากลับไปอยู่กับเรานะครับ ครอบครัว BIGAPPLE CAR เดี๋ยวเราเรามาดูรายละเอียด detail ของเจ้า F สิบ คันนี้กันครับ เอาครับ เราเลือกรถออกมาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูสภาพกันครับ ว่ารถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบไหมนะครับ โอเค จากด้านหน้าสภาพสีดีครับ กันชนหน้าดี ไม่มีริ้วรอยไม่มีอะไรนะครับ ฝากระโปรงหน้า ฝากระโปรงหน้ามีรอยสะเก็ดหินนิดหน่อย แต่น้อยมากครับ ด้านแก้ม สภาพดีเลย ตัวถังดีนะครับ ตัวถังดี ยางเยิงดี โอ้โห ยางปี ยี่สิบ แสดงว่าลูกค้าใช้รักษามากนะครับ ตัวถังภายนอก ตึ๊บตึ๊บ ผ่าน ภายในตัวนี้ F สิบ เป็น ห้าสองสาม ไอ เป็นภายในสีครีมนะครับ ภายในถือว่าสะอาดนะครับ คอนโซลคอนโซลโอเค มือจับ อ่า เหนียวนิดนึง แต่อันนี้เป็นปกติของรุ่นนี้นะ เดี๋ยวเราค่อยไปทำกัน อันนี้ไม่น่าไม่ยากครับ เราสามารถทำเอาไปทำสปาได้ ภายในภายในสะอาด ตัวถังดีนะครับ อ่า ไม่มีร่องรอยของการชนนะครับ อย่างที่เราบอกตะคงตะเข็บทุกอย่างดีหมด ตัวถังดี น็อตเนิร์ดไม่มีรอยแกะนะครับ ไม่มีรอยขยับ โอเค ด้านหน้าสวย อ่ะ ตัวนี้ตัวถังดี ด้านหลัง โอเคเลยนะครับ รายละเอียดดีเลย โอเค น็อตดี น็อตเหมือนเดิม ตะเข็บขอบทุกอย่าง อ๋อ สวยเหมือนเดิมเลยนะครับ ลองดึงดูกัน โอ้โห อ่า โอ้โห สวยแจ่ม เหมือนเดิม หมุดหมุดครบ โอเค เบาะหลังสภาพภายในสะอาดนะครับ ภายในสะอาด โอเค มีชิ้นกระเป๋าหลังนี้ อันนี้นิดนึงที่ต้องทำไม่ยาก โอเค อ่ะ ไปกันเลย ถังน้ำมันสภาพดี สีเสือไม่มีทำนะครับ รอยตะขงตะเข็บดี นิ้วจับ ไม่มีสะดุดไม่มีอะไร ลื่น โอเค ท้ายรถ อ๋อ โอ้ มีพยางค์เดิมอยู่ ตะคงตะเข็บซีลเดิม ทุกอย่างเดิม ฝาท้ายนะครับ เดิมนะครับ โอเค สภาพดีนะครับ โอเค โอ้โห เสียงบางมาก นี่ กังวานเลย ติ้งติ้งนะครับ ฝั่งนี้มือจับโอเค ไม่เหนียว สภาพดี ภายในตัวถังนะครับ โอ้ว้าว สวยเลยนะครับ เจ๋งเลย น็อตเนิร์ดทุกอย่าง ดีหมด โอเค ปัดฝั่งคนนั่ง สวย น็อตเนิร์ดดี โอ้ คันนี้โครงสร้างดีเลยนะครับ มีแค่เบาะ อันนี้ สีครีมก็จะเลอะ น่าจะเป็นเลอะพวกคราบครีมนิดนึงนะครับ แต่ตรงนี้ไม่ยาก อันนี้เราเอาไปกลับไปทำสปาได้นะครับ เหลืองนิดหน่อย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่อง โอเคครับ ห้องเครื่องสภาพดีนะครับ นะน็อตเนิร์ดเดิมนะครับ ไม่มีลงไม่มีรอยนะครับ ตัวเลขของตัวถังอยู่สมบูรณ์ครบถ้วนนะครับ ด้านหน้าชิ้นส่วนโครงสร้างดีนะครับ คานกลางดีสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบนะครับ ด้านฝานะครับสติ๊กเกอร์ฝาโรงงานสติ๊กเกอร์กันรอยอยู่ครบคันนี้สภาพตัวถังโอ้โหดีเลยนะครับ บอกเลยน็อตไม่มีขยับเลยนะครับ ไม่มีขยับเลย โอเค ในห้องเครื่องเรียบร้อย สวย โอเคครับ ก็อย่างที่บอก ถ้าดูแล้ว ตัวถังสวยนะครับ สภาพสวย รายละเอียดไม่มีปัญหา ก็เข้าไปทำสัญญาและโอนตังกันครับ ไปครับอ่ะครับ ก็วันนี้นะครับ ก็ได้มาซื้อรถกับเฮียบูนะครับ ถึงที่บ้านเลยนะครับเฮียบูเป็นไงบ้างครับ บริการของทาง BIGAPPLE CAR
โอ้ว่องไวตามกันมานิดหนุ่นเลยครับประทับใจหานาทีเรียบร้อยหมดเลยครับ
เออ้ใช่ ห้านาทีเรียบร้อยนะครับ ก็
ซื้อง่ายขายคล่องครับ
อ่า ก็ต้องขอบคุณเฮียบูด้วยนะครับ ที่ส่งมอบรถสวยๆ และรถดีๆ ก็ต้องบอกว่ารถสภาพตัวถังดีนะครับ สภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ไม่มีชน ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็เดี๋ยวไปพบหลังจากที่เราทำสปาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพบกันที่ BIGAPPLE CAR ครับ ขอบคุณเฮียบูมากๆนะครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
เยี่ยม
<laughs> ขอบคุณ
เพื่อให้ไม่พลาดรายการดีๆ แบบนี้ในทุกๆวันพุธและวันเสาร์ สามารถติดตามชมทางช่อง YouTube BIGAPPLE CAR ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือจะเข้าแฟนเพจ BIGAPPLE CAR หรือจะเข้ามาชมที่เต็นท์รถของเรานะคะ ที่ศูนย์รถยนต์ธนบัตรชัย ถนนกาญจนาภิเษกเข้ามาประตู ห้า เลยค่ะ